โอ้ย รับไป โอ้รา ทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอสาธุเก้าสิบเก้าบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หน่อยละกันเอาไปนี่นะเรียบร้อยโคตรเท่อย่างหล่ออย่างเหลาฮะเปิดมาผมขอกด skill สองแล้วก็ warp เข้าไปด้านหลังศัตรูแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะอ่าเอาไปกินเนื้อย่างชุบแป้งทอดเอาอย่าโอเคฮะเรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็โจมตีปกติเอ้าไม่ทันขอกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนเออโดดขึ้นไปก่อนเว้ยเอาปะล่าเอาปะล่ากดโจมตีครั้งหนึ่งทีแล้วก็ลงไปด้านล่างเออประมาณนี้ฮะโคตรมันผมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นมันมาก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 เอาไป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 ซึ่งการโจมตีปกติครั้งที่สามของตัวละครซันจิจะทำให้ศัตรู knockback นั่นเองนะครับผมโอเคฮะโอ้โหตอดได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยเออโอเคดีดีงานดีฮะ <laughs> โอเคจำเดี๋ยวจะกด skill สองและก็ warp เข้าไปด้านหลังศัตรูแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นหน่อยฮะแล้วก็แล้วก็เออเดี๋ยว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 แล้วก็พลาดไปนิดนึงฮะ skill หนึ่งครั้งที่สองไปแล้วก็ปั่นยาวๆไปฮะเอ้าพลาด ultimate ไปซะงั้นเดี๋ยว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  dash ออกมาก่อนฮะกระโดดขึ้นไปด้านบนสักหนึ่งทีฮะกระโดดอีกนิดนึงฮะสูงสูงแบบนี้แหละสูงสูงแบบนี้แหละวิวดีวิวดีวิวดีเอาเลยนะ let's go โอเคสวยสวยงามสวยงามสวยงามที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดโอ้ยโดนซูเปอร์ไปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขอกระโดดขึ้นด้านบนก่อนหนึ่งทีฮะและรอจังหวะกดค้างและกดเข้าไปที่หน้าศัตรูแบบนี้เอาละแล้วก็อึจึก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 เอาวะตีบอทกูก็มันได้ไม่มีปัญหาแล้วฮะอะจึกไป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 อะจึกอะอะจึกอะ ultimate มาเอ้าลืมไปไม่มี gauge โอเคขึ้นไปด้านบนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เนื้อย่างชุบแป้งทอดสิฮะโอ้โหอย่างมันผมบอกเลยว่าตัวนี้มันมาก ultimate เข้าสินป่ะโอ้ระ โอ้ระ เออสาธุเก้าสิบเก้าบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มุกนี้เล่นสองรอบแต่ก็ยังฮาเหมือนเดิมเออไม่รู้คนอื่นฮาหรือเปล่าแต่ผมฮาฮะฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยหัวเราะให้ด้วยโอเคขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลังใหม่ชุบแป้งทอดโอเคเอาโดนอะไรน่ะโดนอะไรเดี๋ยวใจเย็นโอเค partner ช่วยหน่อยแล้วกันนะ กระโดดขึ้นไปด้านบนฮะอันนี้คือความเกรียนที่แท้ true skill หนึ่งขั้นที่สองโอ้ยขอโทษผมขอโทษครับพุ่งเข้าไปอัดน้ำเลยโอ้ยโดนอีกแล้วไม่ถึงว่ะระยะสั้นไปใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นอ่ะหมุนจิ้วจิ้วและ warp ไปด้านหลังแบบนี้แบบนี้เสร็จก็โอเคฮะจึกจึกจักจักจิกจิกอ่ะจุกจุกอ่ะจักจักอ่ะจิกจิกอ้าโดนโอ้ยขอโทษฮะแล้วก็ skill ที่หนึ่งไปเลยเนี่ยแหละโอ้ร่าอุ้ยโดนไม่ถึงอ่ะระยะสั้นไปขอยาวกว่านี้ได้ไหมขออ๋อขอโทษขอโทษโอเค อ่ะปั่นตรวจเอามันเรียบร้อยงงงงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าเล่นกับบอทเอาไงเอาเนี่ยแหละหลังไหมทองคำเอาไปเอาไปกิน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 อีกเอาไปโอรา combo นรกมาแล้วฮะเนี่ยฮะของกัสเซอร์ของกัสเซอร์อ่ะโดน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 ปั่นกูปั่นทั้งวันกูปั่นทั้งวันกูปั่นทั้งวันอ่ะปั่นเสร็จขอ boost นิดนึงแล้วก็ปั่นต่อได้ไหมอ๋ออย่างเท่โคตรมันเลยว่ะ อย่างมันเพลงก็มันเอาดิเอาดิเอาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอัดแดดไปหนึ่งที skill หนึ่งเข้าไปโอเคเรียบร้อยอ่ะปั่น อ่ะปั่น อ่ะปั่นอ่ะปั่นโอ้โหหลบ skill partner ได้เฉยเออโอ้โคตรมันเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอ๋อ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 โดนเนื้อย่างชุบแป้งทอดเอ้าไม่โดนซะงั้นไม่เป็นไรไม่โดนไม่ว่ากันขอปั่นหน่อยแล้วกันขอปั่นหน่อยปั่นหน่อยปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปดิปั่นเข้าไปอีกปั่นอีกขออีกนิดขออีกนิดได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรขอขึ้นไปด้านบนก่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอาเอาเอาเนื้อย่างชุบแป้งทอดและตามด้วยรังไหมทองคำพิฆาตศัตรูเอาอย่าเอาอย่าโอ้จ้าอ่ะเรียบร้อยอ๋อโดนโดนโดนบ้าโดนบ้าอ่าขึ้นไปด้านบนสูงๆฮะขึ้นไปด้านบนสูงๆขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอ๊ะศัตรูอยู่ไหนนะมองไม่เห็นเลยกดค้างทั้งหนึ่งทีเข้าไปตามหน้าศัตรูแบบนี้แล้วก็ skill นี้ oh my god โคตรเข้มเลยบอกตามตรงว่าโคตรมันฮะคุณผู้ชมฮะโอ้ ร่าสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนครอสยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกม One Piece Fighting Path และคลิปนี้ผมจะมารีวิวซันจิ New World นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเอ่อเปลี่ยนในส่วนของฉากหลังก่อนรู้สึกเพลงมันจะจีนๆไปหน่อยฮะ อ่ามันออกแนวราชวงศ์นะฮะซึ่งเนครอสไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของ skill คร่าวๆของตัวละครนี้กันอ่าจริงๆอาจจะไม่ใช่คร่าวๆนะอาจจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูตรงจุดๆนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะทำตามได้เลยนะสำหรับคนที่อยากเห็นเอฟเฟกต์หกดาวของตัวละครตัวนี้นั่นเองเป็นไง โอ้โห เฮ้ยอายอโคตรเท่เลยอันนี้ไม่ได้อวยนะเท่จริงๆครับคุณผู้ชมครับในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับที่อุตส่าห์เอารหัสมาให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวรหัสหลักของผมอ่ะผมจะไม่ทำซันจินะเพราะว่าผมมีตัวละครที่เป็นหนวดดำแบกไว้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับสายสีเหลืองซันจิเป็นสายสีเหลืองนั่นเองนะครับผมอ๋ออย่างเท่เลยนะหกดาวเนี่ยเท่มากๆครับเอาล่ะเดี๋ยวผมไป test skill ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันหน่อยละกันนะครับผมเออซึ่งระบบ test skill ก็จะอยู่ตรงจุดๆนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครสามารถมา test skill ได้นะทำตามคลิปผมได้เลยครับอ๋อและอันเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะพี่ไอเนี้ยมันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะมันใช้ยังไงมันเป็นตัวละคร test นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเอาไป test ในเนื้อเรื่องหลักได้นะครับมันเป็นตัวละครให้ยืมนั่นเองนะครับผมระยะเวลาทั้งหมดสามวันนะแต่ว่าผมแอบเสียใจนะครับที่ไม่สามารถเอาไปเล่นใน พี วี พี ได้นะสำหรับตัวละครที่แจกในโหมดนี้นั่นเองนะครับผมเอาละเรามาลุยกันเลยฮะ ผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่เข้ามาเล่นตัวละครซันจิในโหมดโหมดนี้นะงงกันเป็นไก่ตาแตกแน่นอนว่า skill เอ้ยมันกดยังไงอะไรยังไงว่างงไปหมดเลยซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะงงในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว skill ของตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การโจมตีปกติตามรูปแบบที่ตัวเกมกำหนดให้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าประมาณนี้นะครับผมอ่ะพอถึงห้าแล้วก็จะเดินชมจันทร์ด้วยนะโอเคเอาใหม่นะหนึ่ง หน หนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หนึ่ง สองโอ้ร่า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 สามประมาณนี้นะครับผมเอาใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค แล้วก็เดินชมจันทร์นะครับ เมื่อโจมตีครบห้า pattern นั่นเอง แต่ว่ามันมีสูตรการที่เดินชมจันทร์ได้แบบง่ายๆอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือกดโจมตีหนึ่งครั้งและกดค้างครับ ประมาณนี้อ่าเราก็จะเดินชมจันทร์ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกดโจมตีหนึ่งครั้งสองครั้งและกดค้าง ก็สามารถเดินชมจันทร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูหนึ่ง สอง เดินชมจันทร์ประมาณนี้ฮะ เอาใหม่นะหนึ่ง สอง กดค้าง และหลังจากนั้นถ้าหากไม่โจมตีมันก็จะลงมานะ เออแต่ว่าจะต้องเดินใช่ไหม เอาใหม่นะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดค้างฮะ เอ่อไม่ใช่สิ มันจะต้องกดหนึ่ง สอง แล้วก็สามครั้งฮะ ประมาณนี้อ่าเดินชมจันทร์ประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ กดค้าง โอเค ประมาณนี้ฮะโอ้โหขึ้นมาสูงน่าดูเลยนะเนี่ยโอเคลงข้างล่างฮะอ่ากดโจมตีค้างก็จะลงด้านล่างนะครับผมอันนี้เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างดีเลยนะครับหนึ่ง สอง กดค้างก็ขึ้นได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะ และถ้าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและกดค้างได้ไหมอ่ากดค้างอีกทีนึงมันจะลงมานะครับเพราะว่า pattern ครั้งที่ห้าตัวละครซันจิมันเดินชมจันทร์แล้วนั่นเองนะพอกดค้างครั้งที่ห้าตัวละครตัวนี้จะพุ่งโจมตีลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามา test skill ครับอันนี้คือ skill หนึ่งโอ้ชอประมาณนี้เลยฮะใช้หนึ่งครั้งแล้วก็จะเดินชมจันทร์เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคฮะเดี๋ยวผมจะมา test อีกหนึ่ง skill นะครับโอเคฮะหนึ่งแล้วก็พออยู่ด้านบนเนี่ย skill ที่หนึ่งจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะโอ้จ้า ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอืมเท่นะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างเท่เลยโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ combo แบบเร็วๆนะหนึ่ง สอง อ่าประมาณนี้เลยสำหรับ skill นะครับผมอันนี้คือกดรัวๆนะกดรัวๆก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมมา test ในส่วนของ skill หนึ่งขั้นที่สองก่อนนะครับ skill หนึ่งขั้นที่สองจะมีรูปแบบประมาณนี้เลยฮะอ่าประมาณนี้นะครับเงื่อนไขในการใช้ skill หนึ่งขั้นที่สองของเรานะครับก็คือจะต้องขึ้นไปบนอากาศนะครับหรือว่าลงมาด้านล่างนั่นเองแต่ว่าถ้าหากเรายังไม่ได้ขึ้นหรือว่าเรายังไม่ได้ลงมันจะไม่ขึ้นให้นะครับอย่างน้อยเราจะต้องขึ้นก่อนนั่นเองนะครับผม รูปแบบ skill หนึ่งขั้นที่สองเวลาอยู่บนพื้นดินจะมีรูปแบบประมาณนี้ครับไอชุ่มประมาณนี้เลยครับผมแต่ว่าถ้าหากเราเดินไปด้วยตัวละครซันจิจะเดินสกายวอล์กนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนก่อน โอเค แล้วก็ลงมาด้านล่างครับแล้วก็ skill อ่าและอันนี้ก็คือ skill หนึ่งขั้นที่สองตอนที่เดินชมจันทร์อยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะชึมประมาณนี้ฮะสำหรับในส่วนของ skill รูปแบบประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill สองเลยนะครับ skill สองจะมีรูปแบบประมาณนี้ฮะเป็นการปั่นจุลุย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 แบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่า skill นี้สามารถกดค้างได้นะฮะถ้าหากเราอัพ rune นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะ test อีกหนึ่งรอบนะครับถ้าหากเราไม่กดค้างและถ้าหากเรากดย้ำไปอีกทีนึงหลังจากที่กดใช้ skill มันจะเป็นการ warp ไปหาศัตรูแบบนี้ฮะอ่าชุบประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะอันนี้เกรียนมากใน พี วี พี นั่นเองนะครับผมเอาละโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายการเก็บเกจก่อนนะครับ การเก็บเกจของซันจินะครับ จะเก็บได้ก็ต่อเมื่อซันจิเดินอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น skill สองขั้นที่สองครับ เดินชมจันทร์นะฮะ ประมาณนี้อะชึ่งประมาณนี้ฮะอะชึ่งเออ แต่ว่าถ้าหากเราไม่กดเดินใช่ไหมเราไม่กดเดินตัวละครซันจิมันก็จะค่อยๆล่วงลงมาประมาณนี้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าเราสามารถกดได้สองครั้งนะอะชึบแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับผม อีกครั้งหนึ่งอ่าเนี่ยฮะจะขึ้นมาระดับความสูงประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบนะ เอาล่ะ รอบนี้เดี๋ยวผมจะไปค่อนข้างไวหน่อยละกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาล่ะโอเค และต่อมาก็เป็นการใช้ skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวตีก่อนนะครับ ตีก่อนโจมตีแล้วก็กดค้างก่อนนะฮะหนึ่ง สอง กดค้างอ่าประมาณนี้ฮะเอาเอาใหม่ฮะ กดค้างอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง กดค้างโอเค เรียบร้อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะใหม่นะครับรอจังหวะใหม่อีกหนึ่งรอบฮะ อันนี้เป็น skill หนึ่งฮะ บึ้มเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปฮะ ประมาณนี้โอ้ย่อประมาณนี้ครับผม แล้วก็ skill สองครับรอบนี้ โอเคลงก่อนนะอ่ะชึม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 แล้วก็ warp เข้าไปฮะ ซึ่ง skill ที่สองนะครับ ถ้าหากเราอยู่กลางอากาศ skill จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปด้วยนะ รูปแบบ skill จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ อ่า เห็นไหมมันรวดเร็วมากเลยนะ เอาใหม่นะ โอเค เอาติด cooldown ซะงั้น อ่ะไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราโจมตีกลางอากาศก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง เสยขึ้นไป โอเค เนี่ยฮะ การโจมตีกลางอากาศของซันจิก็จะมีประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ แต่ว่ามันสามารถโจมตีได้เรื่อยๆนะ ถ้าหากเราอยากลงไปด้านล่างก็แค่กดค้างแค่นั้นเองครับ หรือว่าปล่อยตัวซันจิให้ร่วงลงพื้นนั่นเองนะครับผม ถ้าหากเกจหมดเดี๋ยวมันจะลง auto เองนะ ไม่ต้องห่วงครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นกลางอากาศอีกหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ skill ที่สองนะครับผม เดี๋ยวผมเอาศัตรูขึ้นไปด้วย โอเค ขึ้นไป แล้วก็ใช้ skill นี้ อ่า ประมาณนี้ฮะ โอเค แล้วก็ตีกลางอากาศไปฮะ skill หนึ่งขั้นที่สองไป โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ขึ้นไปด้านบนก่อน อ่ะชึบ กดค้างขึ้นไป อ่ะ แล้วก็ปั่นฮะ โอเค เอาติด cooldown ซะงั้นปะโถเอ้ย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะฮะ คุณผู้ชมฮะ ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย ศัตรูตายแล้ว <laughs> โอเค ขึ้นไปกลางอากาศก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอใช้ skill นี้ฮะ ปั่น โอเค ประมาณนี้นะครับ สามารถกดค้างได้นะ และก็นี่ก็คือ skill เนื้อย่างชุบแป้งทอดนั่นเองครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาใช้ skill นี้ โอเค อันนี้จะเป็น skill หนึ่งขั้นที่สองนะครับ จะมีรูปแบบประมาณนี้เลย แล้วก็ ultimate ครับ ultimate เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะ รังไหมทองคำนี่นะ ประมาณนี้ครับผม โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ultimate cutscene นะฮะ ซึ่งรูปแบบ ultimate cutscene ก็จะมีแบบนี้เลยฮะ โอ้ยรับไป โอ้รา ทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอสาธุเก้าสิบเก้าบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์หน่อยละกันเอาไปนี่นะเรียบร้อยโคตรเท่อย่างหล่ออย่างเหลาฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสอนเทคนิคคุณผู้ชมคร่าวๆนะฮะสำหรับเทคนิคการใช้ skill ซันจิเบื้องต้นนั่นเองนะครับผมมันจะมีในส่วนของ skill หนึ่งขั้นที่สองที่เราสามารถกดได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอขึ้นไปด้านบนก่อนเอาละโอเค skill หนึ่งไปฮะรัวๆฮะรัวๆฮะกดรัวๆแต่ว่าอย่ากดเดินนะฮะกดรัวๆไปเลยประมาณนี้ฮะเป็นไงเนี่ยฮะกดรัวๆไปเลยรัวๆไปรัวๆไปฮะคุณผู้ชมฮะเออรัวๆไปไม่รู้ว่าจะแก้ bug ตอนไหนแต่ว่าตอนนี้สามารถกดรัวๆได้นะฮะโอเค ประมาณนี้ฮะหรือว่าเรารอช่วงจังหวะนิดนึงก็ได้ถ้าหากเราจะใช้ในรูปแบบที่ตัวละครซันจิยืนอยู่บนพื้นดินนั่นเองนะครับสำหรับ skill หนึ่งขั้นที่สองอืมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไปไวหน่อยนะครับคนไหนที่ไปไม่ทันหรือว่าตามไม่ทันอะไรยังไงผมขออภัยด้วยเพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวจะมี live stream รีวิวตัวละครตัวนี้ให้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ skill รีวิวต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไป test ในการต่อสู้หน่อยละกันนะครับในการต่อสู้ตรงนี้จะมีในส่วนของ skill เสริมที่ผมยังอธิบายไม่ครบนะครับ skill เสริมของตัวละครซันจิมีอยู่ทั้งหมดสอง skill นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill เสริม skill แรกครับ skill เสริม skill แรกผมขอเรียกว่าเนื้อย่างชุบแป้งทอดละกันนะครับสำหรับ skill นี้เราจะต้องเดินสกายวอล์กก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าเดินชมจันทร์ก่อนนะและค่อยใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งความสูงทั้งหมดจะมีสองระดับนะครับเราสามารถกระโดดขึ้นไปแบบสูงๆได้เลยฮะอ่าอันนี้คือสูงที่สุดครับสูงที่สุดในส่วนของ skill จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับระยะ skill จะกว้างขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะโอเคเนี่ยฮะเวลาเล่นเนี่ยเล่นง่ายมากๆเลยนะสำหรับตัวละครซันจิและต่อมาก็จะเป็น skill เสริมอีกหนึ่ง skill นะครับ skill นี้ผมขอเรียกว่าส้นตีนสายรุ้งมหัศจรรย์แล้วกันนะครับซึ่งความสามารถของ skill นี้ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับจะมีรูปแบบประมาณนี้นั่นเองซึ่งหลังจากใช้ skill ส้นเท้าสายรุ้งนะครับตัวซันจิจะกระโดดขึ้นไปในความสูงระดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะมีความสูงประมาณนี้เลยโอเคฮะและหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถกด skill สองขั้นที่สองได้นะครับผมก็จะขึ้นไปอีกหนึ่งระดับประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามา test skill ultimate ฮะโอ้ร่าเอาไปรังไหมทองคำอ๋อรูปแบบก็จะมีประมาณนี้ฮะแล้วก็อันนี้เป็น combo ฮะเนี่ยฮะอันนี้สามารถกดได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมอ่ามันค่อนข้างโกงครับสำหรับในส่วนของ skill หนึ่งขั้นที่สองของตัวละครซันจินะฮะเดี๋ยวผมขอกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเนี่ยผมจะปั่น skill เรื่อยๆนะ อันนี้คือผมปั่น skill เรื่อยๆเอ้ากด skill ผิดไป cutscene ซะงั้น โอเคก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปลอง test ใน พี วี พี หน่อยแล้วกันนะ เอาละครับโอเคทีมเหล่าทหารเสือพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยน skill เล็กๆน้อยๆก่อนละกันนะอันนี้จะเป็น skill partner นะครับผมจะใช้รูปแบบนี้ละกันเดี๋ยวผมจะลอง test skill ดูนะครับสำหรับในส่วนของ พี วี พี ว่าซันจิเนี่ยจะพอเล่นได้หรือเปล่านะเอาละเรามาลุยกันเลยครับคุณผู้ชมครับเจอซันจิด้วยกันไหมเอ่ยเอ้าเจอใครเนี่ยเอ่ออะไรอะอาลองเหรอ bot ปะเนี่ยเออน่าจะเจอ bot นะดูทรง โอ้โหเพลงเปิดโคตรมันผมบอกเลยเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเรามา test กับ bot หน่อยแล้วกันนะครับเปิดมาผมขอกด skill สองแล้วก็ warp เข้าไปด้านหลังศัตรูแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะอ่าเอาไปกินเนื้อย่างชุบแป้งทอดอ้อยโอเคฮะเรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็โจมตีปกติเอ้าไม่ทันขอกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนเออโดดขึ้นไปก่อนเว้ยเอาปะล่าเอาปะล่ากดโจมตีครั้งหนึ่งทีแล้วก็ลงไปด้านล่างเออประมาณนี้ฮะโคตรมันผมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นมันมาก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 เอาไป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 ซึ่งการโจมตีปกติครั้งที่สามของตัวละครซันจิจะทำให้ศัตรู knockback นั่นเองนะครับผมโอเคฮะโอ้โหต่อได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยเออโอเคดีดีงานดีฮะ <laughs> โอเคจำเดี๋ยวจะกด skill สองและก็ warp เข้าไปด้านหลังศัตรูแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นหน่อยฮะแล้วก็แล้วก็เออเดี๋ยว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 แล้วก็พลาดไปนิดนึงฮะ skill หนึ่งครั้งที่สองไปแล้วก็ปั่นยาวๆไปฮะเอ้าพลาด ultimate ไปซะงั้นเดี๋ยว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 แดดออกมาก่อนฮะกระโดดขึ้นไปด้านบนสักหนึ่งทีฮะกระโดดอีกนิดนึงฮะสูงสูงแบบนี้แหละสูงสูงแบบนี้แหละวิวดีวิวดีวิวดีเอาเลยนะ let's go โอเคสวยสวยงามสวยงามสวยงามที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดโอ้ยโดนซูเปอร์ไปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขอกระโดดขึ้นด้านบนก่อนหนึ่งทีฮะและรอจังหวะกดค้างและกดเข้าไปที่หน้าศัตรูแบบนี้เอาละแล้วก็อึจึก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 เอาวะตี bot กูก็มันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วฮะอะจึกไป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 อะจึกอะอะจึกอะ ultimate มาเอ้าลืมไปไม่มี gauge โอเคขึ้นไปด้านบนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เนื้อย่างชุบแป้งทอดสิฮะโอ้โหอย่างมันผมบอกเลยว่าตัวนี้มันมาก ultimate เข้าสินป่ะโอ้ระ โอ้ระ เออสาธุเก้าเก้าบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์มุกนี้เล่นสองรอบแต่ก็ยังฮาเหมือนเดิมเออไม่รู้คนอื่นฮาหรือเปล่าแต่ผมฮาฮะฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยหัวเราะให้ด้วยโอเคขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลังไหมชุบแป้งทอดโอเคเอาโดนอะไรน่ะโดนอะไรเดี๋ยวใจเย็นโอเค partner ช่วยหน่อยแล้วกันนะ กระโดดขึ้นไปด้านบนฮะอันนี้คือความเกรียนที่แท้ true skill หนึ่งขั้นที่สองโอ้ยขอโทษผมขอโทษครับพุ่งเข้าไปอัดน้ำเลยโอ้ยโดนอีกแล้วไม่ถึงว่ะระยะสั้นไปใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นอ่ะหมุนจิ้วจิ้วและ warp ไปด้านหลังแบบนี้แบบนี้เสร็จก็โอเคฮะจึกจึกจักจักจิกจิกอ่ะจุกจุกอ่ะจักจักอ่ะจิกจิกอ้าโดนโอ้ยขอโทษฮะแล้วก็ skill ที่หนึ่งไปเลยเนี่ยแหละโอ้ร่าอุ้ยโดนไม่ถึงอ่ะระยะสั้นไปขอยาวกว่านี้ได้ไหมขออ๋อขอโทษขอโทษโอเค อ่ะปั่นตรวจเอามันเรียบร้อยงงงงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าเล่นกับ bot เอาไงเอาเนี่ยแหละหลังไหมทองคำเอาไปเอาไปกิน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 อีกเอาไปโอร่า combo นรกมาแล้วฮะเนี่ยฮะของกัสเซอร์ของกัสเซอร์อ่ะโดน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 ปั่นกูปั่นทั้งวันกูปั่นทั้งวันกูปั่นทั้งวันอ่ะปั่นเสร็จขอ boost นิดนึงแล้วก็ปั่นต่อได้ไหมอ๋ออย่างเท่โคตรมันเลยว่ะ อย่างมันเพลงก็มันเอาดิเอาดิเอาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอัดแดดไปหนึ่งที skill หนึ่งเข้าไปโอเคเรียบร้อยอ่ะปั่น อ่ะปั่น อ่ะปั่น อ่ะปั่นโอ้โหหลบ skill partner ได้เฉยเออโอ้โคตรมันเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอ๋ออ๋ออ๋ออ่ะโดนเนื้อย่างชุบแป้งทอดเอ้าไม่โดนซะงั้นไม่เป็นไรไม่โดนไม่ว่ากันขอปั่นหน่อยแล้วกันขอปั่นหน่อยปั่นหน่อยปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปดิปั่นเข้าไปอีกปั่นอีกขออีกนิดขออีกนิดได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรขอขึ้นไปด้านบนก่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอาเอาเอาเนื้อย่างชุบแป้งทอดและตามด้วยรังไหมทองคำพิฆาตศัตรูเอาอย่าเอาอย่าโอ้จ้าอ่ะเรียบร้อยเอาโดนโดนโดนบ้าโดนบ้าอ่าขึ้นไปด้านบนสูงๆฮะขึ้นไปด้านบนสูงๆขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอ๊ะศัตรูอยู่ไหนหน้ามองไม่เห็นเลยกดค้างสักหนึ่งทีเข้าไปตามหน้าศัตรูแบบนี้แล้วก็ skill นี้ oh my god โคตรเข้มเลยบอกตามตรงว่าโคตรมันฮะคุณผู้ชมฮะ เอาละครับคุณผู้ชมในส่วนของการรีวิวซันจิคลิปแรกผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับและมันยังมีในส่วนของการรีวิวระบบ พี วี อี อีกนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม rune ก่อนละกันนะครับระบบ rune ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกสักหน่อยละกันหลังจากฟาร์มเสร็จสิ้นถึงระดับที่สี่นะครับผมจะมารีวิว skill ตัวละครตัวนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าถามว่าควรเอาไหมหากคุณผู้ชมไม่มีหนวดดำนะครับผมมองว่าตัวละครตัวนี้น่าจับมากๆเลยนะครับมันเป็นตัวละครที่เราเล่นแล้วเราสนุกไปกับมันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะอันนี้เราไม่นับในส่วนของเรื่อง damage skill อะไรต่างๆเนาะซึ่งตอนนี้โนหนึ่งมันยังเป็นหนวดดำอยู่นั่นเองนะครับส่วนตัวละครซันจิเนี่ยจะอยู่ประมาณอันดับที่สามนั่นเองนะครับแต่ว่ายังติด top ห้าสายเหลืองอยู่นะครับถือว่าไม่แย่เกินไปนะครับผมความมันผมให้สิบเต็มสิบแต่ว่าความคู่ควรในการที่จะจับมาไว้เล่นนะครับผมให้อยู่ที่เจ็ดคะแนนนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม